GeForce NOW powered by Bro dot game ส่งมอบสุดยอดประสบการณ์ Cloud Gaming ระดับโลก Bro dot game ก้าวขึ้นแท่นผู้นำด้านเทคโนโลยี Cloud Gaming ในประเทศไทย ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ NVIDIA ค่ายเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ของโลกในฐานะ NVIDIA GeForce NOW Alliance Partner เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย พลิกโฉมประสบการณ์เล่นเกมของคนไทยเข้าสู่ยุคใหม่แห่ง Cloud Gaming ที่ช่วยให้สมาชิกนั้นสามารถสตรีมเกมมากกว่า สองพันสองร้อย เกมได้แทบทุกอุปกรณ์ โดยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเกมหรือว่าอัปเกรดอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมที่มีอยู่แล้วในร้านค้าเกมชั้นนำ พร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมและเป้าหมายที่จะเป็นผู้ให้บริการ GeForce NOW ที่ดีที่สุดในระดับภูมิภาค ร่วมสัมผัสประสบการณ์ Cloud Gaming ระดับโลกได้แล้ววันนี้ทุกที่ทุกอุปกรณ์ ไม่แพงก็แรงได้ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อาร์ โอ ดอท เกม และที่ Facebook บี อาร์ โอ ดอท เกม
ครับผมวันนี้เป็นวันเปิดตัว NVIDIA GeForce NOW powered by Bro นะครับ เป็น Cloud Gaming เจ้าแรกและเจ้าเดียวของไทยนะครับผมความพิเศษของโจทย์ก็นี่คือว่าคอมเราอยู่ภายใต้สโลแกนคอมไม่แพงก็แรงได้นะครับผม โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปซื้อคอมเครื่องละ สาม สี่ ห้าหมื่นแล้วเพื่อจะเล่นเกม คุณสามารถที่จะเช่าเราได้ในราคา สองร้อย บาท สามร้อย บาทถึง หกร้อย บาท แล้วก็สามารถมีคอมพิวเตอร์แรงๆ เอาไปใช้ได้เลยครับผมทำให้ทุกคนสามารถเล่นเกมแบบ Triple A ได้เลยครับผมครับเราก็จะมีการทำแพ็กเกจคู่กับทาง True นะครับ ทาง True เราก็จะเป็นแพ็กเกจคู่กันคือว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้ Unlimited Internet แล้วก็ได้ Unlimited เป็น Super Lane เลยครับผมสำหรับการเล่นเกม ส่วนกับทาง เอ ไอ เอส เราจะเป็นการร่วมมือกันในเข้าไปในเป็น เอ ไอ เอส Play อะครับ Playbox เพื่อให้เปลี่ยน Playbox ไปเป็น Entertainment ตัวเล่นเกมได้ ได้แล้วครับ ตอนตั้งแต่เปิดตัวมาได้รับอยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าคนแล้วครับวันนี้นี่เปิดมาหลักสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเรากำลังเติบโตขึ้นเป็น hockey stick อะครับผม กลุ่ม gaming เราถือว่าเราเป็นประเทศไทยชอบเล่นเกมอันดับ สี่ ของโลก เพราะฉะนั้นเรามีฐาน gaming ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆครับผม คือคนไทยเนี่ยหนึ่งชอบเล่นเกม สอง เราประเทศเราเน็ตดี สาม เรามีทรัพยากรจำกัดเมื่อเทียบกับจำนวนราคาคอม พี ซี เพราะฉะนั้นตัวนี้มาแก้ปัญหาว่าว่าเราสามารถที่จะซื้อไม่ต้องซื้อคอมก็ได้ก็ได้เล่นเกมดีๆได้ เกมดังๆ เรามีเกมดังๆกว่า สองพันสองร้อย กว่าเกมนะครับผมอยู่ในนี้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกม สามสิบสาม เกม Cyberpunk เหล่านี้อยู่ในอยู่ในของเราหมด Marvel Rival เอ่ยอะไรเอ่ย อยากจะฝากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท bro dot game นะครับผม bro dot game ไว้นะครับผม คอมไม่แพงก็แรงได้ครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ